ขอทักทายพี่น้องยามเช้านะครับ เช้าวันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ หลังจากที่มีฟ้าฝน ตกลงมา บ้างนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานรวมทั้งเมื่อคืนนี้นะครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือ ต้นกล้าของตะเคียนเต็ง นี่คือจุดกำเนิดหรือว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ครับพี่น้อง ต้นไม้ที่สูงใหญ่ หลายคนโอบอายุหลายร้อยปี ก็มาจากจุดเริ่มต้น จุดนี้เองนะครับ พี่น้องรู้จักต้นตะเคียนเต็งไหมครับ เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ในอดีตนั้น มีเยอะ เราตัดไปใช้งานแล้วไม่มีการปลูกต่อหรือปลูกเพิ่ม ตะเคียนเต็งเป็นไม้ที่อยู่ในวงยางของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยมีอยู่ทั้งหมด มีไม้วงยางอยู่ทั้งหมดประมาณ แปดสิบสี่ ชนิด เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนไม้พยอม เหมือนไม้เต็งเหมือนไม้รัง นะครับ แต่พิเศษครับพี่น้อง พิเศษนี่ครับให้ดูครับ ในลูกหนึ่งนะครับ นี่คือลูกของเขา จะมีอยู่ทั้งหมดพี่น้องเห็นไหมครับ มีอยู่สี่รากด้วยกัน ในลูกหนึ่งมีสามถึงสี่ราก รากหนึ่งก็หมายถึงหนึ่งต้น นะครับ แปลกไหมครับพี่น้อง เท่าที่ผมเพาะกล้าไม้มานี่ผมเจออยู่สองชนิดนะครับ ก็คือตะเคียนทอง แล้วก็คือตะเคียนเต็งนี่แหละครับ ที่มี หลายหลายเขาเรียกหลายต้นเนาะอยู่ใน อยู่ในลูกหนึ่งหรืออยู่ในเม็ดอันหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้พูดเนิ่นนานเรามาพูดถึงวิธีเพาะนะครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อนดูเม็ดของเขาดูลูกของเขานี่ครับ นี่คือลูก ตะเคียนเต็งนะครับ อันนี้ผม อ่าเอาปีกของเขาออกแล้วนะครับ อ่าลืมเอาอันที่ไม่มีปีกมาให้พี่น้องดู นี่ครับเมื่อคืนก็มานั่งเด็ดปีกออกแล้วก็แช่น้ำหนึ่งคืน ของเขาจะมีปีกเหมือนพยอมเหมือนเต็งพวกนี้นะครับมีปีกยาวสามปีกปีกยาวปีก ปีกใหญ่นะฮะแล้วก็ปีกเล็กอีกสองรวมเป็นห้าครับผม นี่ครับ เอ่อวิธีเพาะนั้นง่ายมากนะครับ ถ้า เอ่อคือผมแช่น้ำแล้วหนึ่งคืนนะครับ นี่ครับรากก็เริ่มงอกแล้วนะครับ อ่ะ ครับเรามาพูดถึงว่าวิธีเพาะอย่างไร ก็เพาะในกระบะใบนี้นะครับนี่ฮะ พี่น้องก็หา ภาชนะที่ มันแตกมันอะไรก็ได้นะครับพวกครุถังกระมังพวกนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีถาดก็หว่านลงไปลงดินเลยก็ได้ ในในส่วนผสมนี้ก็มีแกลบเออไม่ใช่โทษที อ่ามีขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดิน ดินก็ดินตามบ้านข้างบ้าน อ่าดิน ในสวนเรานี่แหละครับ ผสมกันหนึ่งส่วน เสร็จแล้วก็ ความหนานะครับ นี่ฮะ สักหนึ่งนิ้วชี้ครับพี่น้อง หนึ่งนิ้วชี้นะครับ ใส่ดินให้หนาหน่อยแล้วก็ พอผสมระหว่างขุยมะพร้าวกับดินเสร็จ ก็โรยลงไปเลย โรยเม็ด ตะเคียนเต็งลงไปเลยนะครับ โรยให้เต็มกระบะ เสร็จแล้วก็เอามือกดทับ อ่าเล็กน้อยนะครับกดทับนี่คือกดทับเม็ดตะเคียนเต็ง ให้เขาจมลงไปในดินเล็กน้อยเสร็จแล้วก็เอาดินกลบ กลบไม่ต้องหนานะครับ ไม่ไม่เกินหนึ่งข้อข้อนิ้วของเรานี่ นะครับ ผ่านไปสัก สี่ห้าวันครับพี่น้องนี่คือสี่ห้าวันนะครับ เขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ ทีนี้เราก็ทำการย้ายได้เลยนะครับ ก็ค่อยใช้ค่อยใช้ไม้นะครับพี่น้อง นี่ครับไม้แหลมๆปลายไม้แหลมๆ งัดขึ้นมานี่ครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา พี่น้องเห็นรากเขาไหมครับแหลมปิดเลย นี่คือ หนึ่งลูกนะครับลูกนี้จะมีสามต้น อ่านี่ครับใบเลี้ยงของเขาสองใบเลี้ยงออกมาแล้วนะครับ อ่าเมื่อเราถอนออกมาแล้วก็ย้ายลงถุงครับพี่น้อง ง่ายๆนะครับ อ่ะนี่ครับ เอาลงไปเลย เสร็จแล้วก็บีบดิน อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะนี่ครับ <coughs> ไม่ยากครับพี่น้องไม่ยากพี่น้องก็ทำได้นะครับทำง่ายเพราะว่า ตะเคียนเต็งนี้มัน ลูกของเขาเปลือกบางมันเพาะง่ายนะครับ เห็นไหมพี่น้องรากแหลมมากเลยครับ พี่น้องเห็นยอดเขาไหมครับยอดยอดเขาสีสวยงามมากนะครับ ต้นอ่อนก็สีเข้ม สวยงามมาก สีออกแดงๆม่วงๆ <laughs> นะครับ อ่าขอทักทายพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม อ๋อมีพี่น้องสายเขียวนะครับพี่จากอจินไตย บอกว่าเยี่ยมเลยครับใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆก็ดี เวลาดึงขึ้นจะง่ายมากอ๋อขอบพระคุณมากนะครับ พี่จักรก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ เรื่องต้นไม้เยอะมากนะครับ ผมเองก็ คอยสอบถามอยู่เป็นประจำ ถ้าไม่รู้จักต้นไม้นะครับ ต้นไม้ไหนที่ผมไม่รู้จักผมก็จะส่งข้อความไปถาม ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมที่วันนี้ มารับชมแล้วก็ แนะนำ <laughs> แนะนำด้วยนะครับผม อ่า มีพี่น้องบอกว่าไม่รู้จักครับอ่าเพราะว่ามันค่อนข้างหายากนะครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเองก็ตั้งใจครับพี่น้องตั้งใจที่จะ หาพันไม้ที่ค่อนข้างหายากในธรรม อ่าในธรรมชาตินะครับซึ่งก็อาจจะมีใน เป็นบางแหล่ง บางพื้นที่ พยายามเสาะแสวงหามาเพื่อจะอ่าเอามาเพาะเอาไว้นะครับแล้วก็กระจายพันธุ์ อ่าพอพูดถึงกระจายพันธุ์นะครับ ผมแบ่งบางส่วนไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้อง อ่าส่วนที่เพาะผมก็เอามาเพาะแล้วนะครับทำการเด็ดปีกแล้ว ส่วนที่จะแบ่งปันพี่น้องนั้นยังมียังมีปีกสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้พี่น้องเอาไปเพาะ ปลูกกันนะครับช่วยกันปลูกอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าในธรรมชาติ มีค่อนข้างน้อย อันนี้แม่ไม้มาจากอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี นะครับ แม่ต้นแม่พันธุ์ของเขานั้นสูงชะลูด สวยงามมากนะครับ เหมือนต้นเหมือนต้นยางนะครับ เหมือนต้นยางนาเลยสูงแบบนั้นนะครับ สูงชะลูดแบบนั้นเลย ทาง เขาคิชกูฏนะครับ ชาวบ้านเขาเรียกต้นชัน อ่าเขาเรียกต้นชัน นะครับ แต่ภาษาแบบเป็นวิชาการก็คือตะเคียนเต็ง นะครับ ก็ มีพี่น้องหลายคนก็ช่วยอุดหนุนไปนะครับ เพราะว่าผมเองก็จำหน่ายต้นกล้าอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ง่ายมากนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้คือ รากงอกแล้วครับพี่น้อง อันนี้งอกระหว่างเดินทางนะครับจาก เมืองจันทร์มาถึงบ้านผมนี่งอกแล้ว งอกอยู่ในกล่องเลยนะครับ เพียบเลยครับพี่น้องไม่ต้องทำอะไรก็งอกเองเลยนะครับ ฉะนั้นอ่าเดี๋ยวพี่น้องที่ ชอบไม้หายากนะครับ อ่าติดตามผมไว้นะครับผมจะแบ่งปันให้พี่น้อง นะครับแต่ว่าพี่น้องก็เสียค่าส่งเองตามธรรมเนียม <laughs> นะครับ แต่ ต้องรอก่อนตอนนี้ผมยังไม่สะดวกนะครับ รออีกสักหลายวัน นะครับถ้าวันไหนจะ ถ้าวันไหนสะดวกก็จะโพสต์ลงไปในเฟซ นะครับเพราะว่า ชุดเดิมที่แจกพยอมตะเคียนทองแล้วก็ทองกวาวเพิ่งจ่าหน้าซองเสร็จนะครับเกือบหกสิบคน เพิ่งเขียนเสร็จนะครับ จากนั้นก็จะ เหลือการแพ็คนะครับ การแพ็ค แล้วก็จัดส่งต่อไปก็คาดว่าอีกสัก สองถึงสาม วันนะครับ พี่น้องที่โอนเงินค่าส่งมาสามสิบบาท ก็รออีกนิดนึงนะครับรออีกนิดนึง นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องที่ให้ความสนใจในกิจกรรม แจกหรือว่าแบ่งปันเม็ดไม้ ไม้ป่านะครับ ฉะนั้นอ่าโอเคมาสรุปกันง่ายๆครับพี่น้องการเพาะตะเคียนเต็ง ตะเคียนเต็งนั้นไม่ได้ยุ่งยากนะครับอ่า จะใช้วิธีแบบผมก็ได้นะครับนี่ครับกับ ดินกับขุยมะพร้าวอย่างละหนึ่งส่วน นะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็หว่านเมล็ดลงไปนะครับแล้วก็กดทับนิดหน่อยแล้วก็ใช้ดินกลบเล็กน้อย รดน้ำเช้าเย็น สี่ถึงห้า วันก็จะได้อย่างนี้แล้วก็ย้ายลงถุง หรือจะใช้ขุยมะพร้าวเพียวๆเลยก็ยิ่งดีเพราะว่า เวลาเราถอนกล้านี่มันจะง่ายนะครับเวลาดึงขึ้นมานะครับมันจะง่าย นี่ครับ ประมาณนี้ก็ทำการย้ายนะครับ เพราะว่าถ้ามันปล่อยให้ยาวกว่านี้รากก็จะเยอะ มันจะช้ำนะครับเวลาเราย้ายกล้ามันจะช้ำ จะช้ำมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยน นะครับเอามาให้พี่น้อง อที่ยังไม่รู้จักได้รู้จักไม้ของประเทศไทยซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็บางชนิดนั้นก็ค่อนข้างหายากบางชนิดก็ใกล้สูญพันธุ์ เพราะว่ามีแต่ตัดไปใช้ไม่เคย ปลูกเพิ่ม นะครับไม่ไม่ได้ปลูกเพิ่ม แล้วก็กว่าจะปลูกเพิ่มกว่าจะได้ใช้ประโยชน์นั่นก็หลายสิบปี อ่านะครับฉะนั้นก็เลยมา เชิญชวนให้พี่น้องนะครับ อ่า บริเวณหรือว่า บริบท ของพี่น้องที่มีต้นไม้ค่อนข้างหายากอยากจะให้อนุรักษ์กันเอาไว้นะครับ อนุรักษ์แล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ให้เยอะๆถ้าพี่น้องที่ มีไม้แปลกๆที่หาค่อนข้างยากท่านมีต้นแม่พันธุ์ ท่านอยากจะกระจายพันธุ์ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร กระผมเองนะครับสวนเขียวหมื่นปีก็ยินดีนะครับเป็นสื่อกลาง จะช่วยกระจายพันธุ์เอง <laughs> พี่น้องแค่เก็บมาแล้วก็ ส่ง มาเม็ดไม้มาที่ผมนะครับเดี๋ยวผมจะช่วย กระจายพันธุ์ต่อไปอีกทีหนึ่งถือว่าเป็น ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับพี่น้องที่ อาจจะมี อยากจะ คล้ายๆว่าอยากจะกระจายพันธุ์นะครับมีต้นไม้มีลูกไม้นะครับอยากจะ ทำบุญให้กับประเทศโดยการปลูกต้นไม้นั้นก็ขอเชิญนะครับอันนี้ก็ออกตัวเอาไว้ก่อน <laughs> นะครับ โอเคครับพี่น้องคงเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้พี่น้องได้รู้จักไม้ที่หายากไม้ที่อยู่ในวงยาง อีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยที่ชื่อว่าตะเคียนเต็งเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับใช้ในงานก่อสร้าง ก่อสร้างบ้านได้เป็นอย่างดีแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ มีลดน้อยถอยลงมากนะครับมีลดน้อยถอยลงเป็นอย่างยิ่ง ต้นแม่แม่พันธุ์หรือว่าแม่ไม้นี่ก็มาจากอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี นะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบอนุรักษ์ แล้วก็ชอบไม้แปลกๆเหมือนกับกระผมนี่นะครับ อยากได้ ต้นกล้าหรือว่าต้นพันธุ์ไปปลูกก็รออีกสักเดือนถึงสองเดือนหรือสามเดือนประมาณนั้นนะครับ ให้แข็งแรงก่อนนะครับ อ่า ก็ค่อยติดต่อเข้ามาสำหรับท่านที่อยากจะช่วย อยากได้เอาไปปลูกไปอนุรักษ์เอาไว้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการออยากจะทดลองอมีความสนใจอยากได้เมล็ด ก็ ตอนนี้ผมแบ่งบางส่วนเอาไว้แบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันไหนดูอีกทีนึงตอนนี้ยังไม่พร้อม ขอให้ส่งชุดที่พี่น้องโอนมาก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ขออนุญาตชำกล้าต้นตะเคียนเต็งไปก่อน อ่ะเดี๋ยว วันหน้าๆนะครับมี ต้นอะไรก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเพราะว่าในแปลงตอนนี้ก็มีต้น กระพี้นางนวลนะครับต้นสาธรต้นประดู่ต้นชิงชัน นะครับที่ผมกำลัง ทำการเพาะแล้วก็มีต้นยางกล่อง โอ้เยอะนะครับตอนนี้มีเยอะมีหลายมะฮอกกานีนะครับมีหลายชนิด พี่น้องที่สนใจก็ติดตามเอาไว้นะครับถ้าท่านยังเพาะไม่เป็นหรือว่า เป็นมือใหม่นะครับก็ติดตามเอาไว้นะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขออนุญาตทำงานต่อก่อนขอบคุณครับ